ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พบพ้อกับสังวาลงานปั้นเนาะ อยู่วัดบ้านท่าช้างเนาะ มื้อนี้ก็มาเบิ่งนาคเก็บเห็ดเนาะ นาคเพิ่นมาเข้านาคอยู่นี่ เพิ่นเก็บเห็ดได้ คือเห็ดไข่ เห็ดไข่อยู่นี่เนาะ ได้จักดอกละ ได้จักดอกละ เห็ดไข่อยู่พุ้น พุ้น พุ้น โอ้ เห็ดไข่ใหญ่ เพิ่นได้ อันนี้นาคจอยอยู่บ้านท่าช้าง เพิ่นสิบวชเนาะ เพิ่นเลยมาเลาะก่อนเนาะ เพิ่นมาเลาะก่อน มาเห็นสองดอกบักใหญ่ บ่มีอีกบ่แถวนี่ หาเบิ่งดู พุ้นน่ะ ดอกบักใหญ่เนาะ คือแม่ออกเพิ่นก็ได้อยู่ซุมื้อว่าซั่น แถวๆ นี่ มื้อนี้เพิ่นก็เลยเข้ามาเบิ่ง เข้ามาเบิ่งก็เลยพอดีเห็นอีก ยังเหลือตา เหลือหูเหลือตาอยู่เนาะ ยังเหลือหูเหลือตาอยู่ พุ้นได้แจ่วบักใหญ่เลยล่ะมื้อนี้ อยู่วัดท่าช้าง มื้อนี้เนาะ พาเลาะ ปกติคันบ่เอาดินหนองมาถม มันก็สิเกิดดีอยู่ แต่นี่ก็มีแต่ดอกใหญ่ๆ ทางนี้เพิ่นก็ถมเฮ็ดเป็นกุดเป็นหยังเนาะ แต่ก่อนๆ นี่แถวนี้ก็หลายหลาย เห็ดไข่ เพิ่นจกหนองเพิ่นก็เอาดินมาถม เมื่อดินมาถมแล้ว เห็ดไข่ก็บ่ค่อยอยากเกิดปานใด แต่ก็ยังหลงเหลือพอได้แจ่วเนาะ ก็หลงเหลืออยู่พอได้แจ่ว ปกติแถวนี้ แถวบริเวณแถวนี้ว่า มายามมื้อเช้า มาจังหันยามมื้อเช้านี่ ขาวจากภาคอยู่ดอกน้อยมัน ดอกใหญ่ดอกน้อยก็เก็บ อยู่ทางป่า เหลียวไปเห็นเป็นป่าอยู่นั่นหลายหลาย แต่ว่าหั้งบ่อยากย่างเข้าไปเนาะ ช่วงนี้มันก็ไปอีกจัก 100 กว่าเมตรก็พอดีเห็นหม่องมันเกิดเนาะ ช่วงนี้ก็สิพาเลาะชมวิว นี่ นาคจอยเพิ่นยังได้อีกอยู่เนาะ เพิ่นมานั่งเก็บอยู่นี่ผู้เดียว โอ้ ตาดีตัวนี้ นาคจอย ตาดี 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 พุ้นน่ะ
เขี่ยหาเบิ่ง เขี่ยหาเบิ่ง
เอาไม้เขี่ยเอา นี่ เพิ่นได้เต็มมือเลยเนาะ ได้เต็มมือเลย ครับ อีกบ่โดนเพิ่นก็สิได้เป็นพระภิกษุสงฆ์เนาะ เพิ่นก็เป็นนาค ช่วงนี้ก็เป็นนาคอยู่ นี่ดอกหนึ่งจอย นาค ครับ นี่ นี่
โอ้ย นี่ครับ แม่นเลยครับ
ดอกใหญ่เลย
โอ้ย เห็ดไข่เหรอครับเนี่ย
เขี่ยออก เขี่ยออกดีๆ เขี่ยออกนั่น ดอกใหญ่เลยนี่หั่น พุ้น มันก็ดีเนาะ คันแม่นเฮาหาเขี่ยดีๆ พุ้นอยู่มือ
นี่ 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 เห็นแล้ว
นั่น ยังมีอีก <laughs> โอ้ ระวังเหยียบ ระวังเหยียบ
เรื่อยๆ ครับ เรื่อยๆ นี่ นี่ เห็ดไข่ครับผม
เคลียร์ไปเรื่อย เลาะข้างๆ กันบ่มีอีกบ่ หม่องใดเป็นหญ้าอุยุอิ เออ หม่องหญ้าอุยุอิขึ้นสูงๆ แม่นบ่ดอก นั่นล่ะ เออ นั่นน่ะ <laughs> ว่าสิบอกหม่องหั่นละหม่องหนึ่งอยู่ <laughs> มันเป็นหญ้าเป็นใบไม้สูง
โอ้ย หาแนวใส่เลยครับ
นี่ดอกหนึ่งน้อยๆ ข้างหลังมันสิเหยียบเด้ นี่ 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 ฝากไปอีก นั่น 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 เออ นั่นละ นั่นละ
โอ้ย
ซ้ำนั่นก็ได้แล้ว ช่วงไปอยู่ด่านเม็ก <laughs> เก็บแต่เห็ดจังซี่ล่ะแต่ละมื้อ คือนาคจ้อยมื้ออื่น เพิ่นก็สิได้เป็นพระภิกษุแล้วเนาะ เพิ่นก็ได้มาเก็บ มื้อนี้
ครับ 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 อาจารย์ ยัง
ยังสิมีอีกหลายเด้ เฮาบ่เห็น เพราะว่าใบไม้ ใบไม้อุยุอะยะขึ้นสูงๆ เฮาก็เคลียร์เอา
ต้องเบิ่งคักๆ แล้วเนาะๆ
ต้องเบิ่งคัก
เอ๊ะ มืออยู่บ่
มื้อนี้ก็ <coughs> นาคพาเก็บเห็ด ได้เต็มมือเลย เต็มมือเลยพุ่น ได้เต็มมือ ได้เต็มมือ
โอ้ เหี่ย เหี่ย
โอ้ย แก้วตัวจอยเข้า นี่กับผัวมันเคลียร์อยู่นี่ อีตู้กลางว่าน
ตาบ่ดี <laughs> ตาบ่ดี
โอ้ มันนั่นแหละครับ มันเก่านั่น เอิ้นมันฟาดเฮ็ดมันหั่นล่ะ กลับไปเคลียร์
จะเอาไปเคลียร์ มันดอกน้อยๆ อยู่
ครับ
ตอนเที่ยงจังมาเบิ่ง
คราวเดียวก็ใหญ่หั่นตัวติ
เอามือไปซูนนี่คันดอกน้อย คันมือไปซูนนี่บ่ใหญ่เลยเพิ่นว่า
ฮู้จักแท้เด้ติ คันคนปกไว้คือกัน คันปกไว้บ่มีใหญ่ คันปกไว้ อยู่หลังพระใหญ่เนาะครับ อยู่หลังพระใหญ่อยู่บ้านท่าช้างเนาะ คือซุมื้อซุมช่างเพิ่นก็เฮ็ดกระเบื้องอยู่นี่ล่ะ แต่ก็ลงมาเคลียร์อยู่ แต่ก็ได้อยู่ แต่ว่าก็ยังหลงเหลือเนาะ หลงเหลือลอดตาซุมที่เขาเจ้ามาเคลียร์เมื่อวานนี่เนาะ หลงเหลือลอดตาช่างอยู่ ช่างก็ได้หลายอยู่ เขาเจ้ามานั่งปูกระเบื้องอยู่นี่ เขาเจ้าเฮ็ดเนาะ พาไปชมพระใหญ่เนาะ นี่เขาเจ้าปูกระเบื้องทันได้แล้วอยู่นี่ก็ เขาเจ้าก็ไปเก็บ เขาเจ้าก็ได้อยู่บ่เซา อยู่บ้านท่าช้าง วัดท่าช้าง ซ้ำนั่นขายได้เงินบ่น้อยเด้นั่น เขาเจ้าเฮ็ดขายกันอยู่เทิงอันด่านเม็ก
นี่แล้วนะ มันนี่ก็สิมีอยู่คือเก่าล่ะ
คือสถานที่นี่เป็นกะพระเนาะ พระปางประทานพรอยู่บ้านท่าช้าง ก็ได้มาปั้นไว้ให้เพิ่นตะพู้นตะ พ.ศ. 2559 เนาะ ได้มาปั้นไว้ให้ ครับ ชมตัวเด็ดนำกันอีกเนาะ ตัวเด็ดนำกันงวดนี้ เพิ่นก็ว่า 59 เนาะ ครูบาอาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นได้ 59 เพิ่นก็เลยฝันว่าเกี่ยวกับสถานที่ พ.ศ. นี่ล่ะ ก็เลยได้พาท่านผู้ชมมาชม เฮาตัดเอาเนาะครับเนาะ ตัดเอา 559 คือตัดออกสองตัวเป็น 59 95 ก็ได้เนาะ ตัดออก นี่ครับ คือช่างเพิ่นก็เฮ็ดอยู่นี่เนาะ เฮ็ดงานอยู่นี่ แต่ก็ลงไปเก็บเห็ดก็ยังได้อยู่ แต่มื้อนี้ก็มาเคลียร์อีกรอบสองก็ยังได้อยู่เนาะ มาเคลียร์กันอีกรอบสอง เคลียร์ซุมื้อออกซุมื้อเนาะ เห็ดอยู่นี่ก็บ่อึดกินคือกัน อยู่บ้านอื่นเขาเจ้าก็ได้ยินแต่ซาบ้านอื่นเนาะ อยู่บ้านนี้ก็ได้ซาคือกัน บ้านท่าช้าง เห็ดก็ออก อยู่ดอนตะปูเพิ่นแฮ่งหลายครับ ดอนตะปูเพิ่นก็บ่อึดกินคือกันเนาะ ดอนตะปูก็ออกหลายคือกัน บ่ว่าแต่อยู่ในเดิ่นวัด อยู่ดอนตะปูเพิ่นก็หลาย ผู้ใดเข้าไปก็ซ้ำที่เอามากินเนาะ ได้แต่ละหลาย ปกติก็ซุปีก็อยู่แถวๆ นี้ก็มีเด้นี่ แถวนี้ก็มีคือกัน มันก็กำลังสิออกเนาะ ลายเห็ดก็หลาย กำลังสิออก อันนี้ก็คือหลักเสเนาะ ท่อนหลักเสเข้ามาหากัน แล้วก็เฮ็ดเป็นปั้นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ใส่เนาะ ท่อนเข้ามาหากัน <coughs> สถานที่นี่พ้ออีกแล้วเนาะครับท่านผู้ชม นี่เนาะ สถานที่นี่ก็คือออกอยู่บ่เซาเนาะ ก็เลยได้พาท่านผู้ชมมาชมเป็นสองดอก พุ่นดอกหนึ่ง
นี่ดอกหนึ่ง จอยกำลังขึ้นสามพุ่นแล้วนี่ นี่ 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 โอ้ กำลังขึ้น กำลังขึ้น
เห็ดไข่บ่อึดกินเนาะครับ อยู่นี่ก็บ่นว่า
นี่
<laughs> บ่นว่าบ่มีเห็ดเนาะครับ อยู่บ้านวัดป่า วัดบ้านท่าช้างนี่ก็ออกคือกัน อยู่ฟากตีนทางแม่นบ่ สอนเห็ดเนาะ พุ่นเต็มกระทงอยู่
ไปครับดอกหนึ่ง
ใต้ใบตองใบใหญ่แม่นบ่ นั่นล่ะ บ่แม่น
สองดอกไอ้จ้อย ข้างๆ กันนี่ เอาโลด เอาโลดซ้ำนี่ ได้การแล้ว
เอา บ่ยังเลยนี่
เห็ดตะไคร้ใหญ่
ดอกงามนะ
ตั้งแต่มันมีแนวจ่อแล้ว โกนจงโปงเลย
มา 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 ตรงนี้อีกเด้อครับ
พอดีแล้วมาบวชอยู่นี่ เที่ยวมาเก็บยามเช้า <laughs> นี่ก็คือนาคเนาะ นาคเพิ่นสิบวชอยู่มื้ออื่น เพิ่นก็เลยได้มาเลาะนำ ต่างคนต่างเลาะก็ได้แจ่วบักใหญ่เนาะครับ ได้แจ่วบักใหญ่
ตำแจ่วเฮาบอกไม่ออก ที่ตำแจ่ว
ก็บ่ไกลเนาะครับ ก็บ่ไกล ฐานพระใหญ่นี่ ฐานพระใหญ่อยู่ใกล้นี่ ก็คือออกซุปีเนาะ ฮอดเวลาเนาะ ฮอดยามฮอดเวลา เดี๋ยวเบิ่งฟ้า ฟ้ามีลายเห็ดก็คือเห็ดออกเนาะ เฮาเบิ่งฟ้าเอา คันเบิ่งฟ้าเห็นลายเห็ดก็คือเห็ดออก ท่านผู้ชมก็มาชมนำกันเนาะ ชมเห็ด มันก็ยังสิมีอีกอยู่เด้ แถวๆ นี่มันสิป่งอีกไปเรื่อย เพราะว่ามันก็ป่งขึ้นซุมื้อซุมื้อ เพราะว่าดินมันซุ่ม แถวนี้ดินซุ่ม ป่าไม้ก็เป็นอุดมสมบูรณ์ดีเนาะ ป่าไม้ก็ครึ้มดี ดินซุ่ม ขณะนี้ก็คืออยู่วัดบ้านท่าช้างเนาะครับเนาะ หาไปหามามันหังสิได้แจ่วเนาะ เพิ่นว่า สถานที่นี้ก็บ่ไกลจากหน้าปู่ใหญ่ ทั้งหลังปู่ใหญ่ก็ได้หลายดอกอยู่เนาะ ว่าหั่นครับ บาดนี้ก็มาหาทั้งข้างอีก ครับ สถานที่นี้ก็คือปู่ใหญ่เนาะ ทางด้านนั้นก็คือศาลา ศาลาไม้ทรงไทย ศาลาไม้ทรงไทย อันนี้บักตูมเนาะนี่เนาะ บักตูม ต้นบักตูมก็มี พอดีเฮ็ดต้มน้ำปานะ บักตูมหอมๆ เฮ็ดต้มน้ำปานะเนาะ ต้มแล้วน้ำตาลหยอดจักหน่อย เฮ็ดเป็นน้ำปานะ พาชมต้นนางกวักเนาะ ต้นนางกวักกำลังออกดอก เพิ่นว่ากวัก กวักเงิน กวักทอง กวักเอาโชคเอาลาภเนาะ ต้นนางกวัก คือคลิปก่อนนี่ก็ถ่ายเอาอยู่นี่เนาะ เป็น 59 951 159 เนาะ เลขครูบาอาจารย์เพิ่นมาจุดธูปอยู่นี่เนาะ เลข 59 เข้ากันครับ อยู่ พ.ศ. อยู่หน้าปู่ใหญ่เนาะ พ.ศ. ปีปั้นพระใหญ่อยู่หั่นกับ พ.ศ. 2559 เพิ่นมาจุดธูปช่วงนี้กับพอดี 59 อีกเนาะ 59 พาไปชมดอกกล้วยไม้เนาะ ดอกกล้วยป่า ดอกกล้วยป่าก็พอดีกงลงแล้วเนาะ ถอก กำลังสิถอกเป็นปีแล้ว กำลังสิให้โชคให้ลาภ ดอกกล้วยป่า โก่งลงมาทิศตะวันออกเนาะ ดอกกล้วยป่า เดี๋ยวมันออก เป็นออกหมากออกดอกออกหมากนี่ดีเนาะ เป็นปีเป็นหมากออก จั่งมานับหน่วยมันนำกัน นี่ครับ ครูบาอาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นฝันเกี่ยวรถเพิ่นอีกเนาะ งวดนี้ก็อาจสิ ก็บ่แน่เนาะครับเนาะ นี่บ่แน่ 38 เนาะ 38 นี่ เพิ่นว่าออกดู ออกดู 38 คือเฮาสิจับด้านหน้าเนาะ 49 คือเฮาสิตัดเอา ตัดเอา 49 คือ 59 ก็ว่าได้เนาะ ตัดออกเป็นสองโตเนาะ 38 49 38 เนาะ เฮาสิเอาตัดออกก็ได้ คันเฮาตัดซื้อก็ซื้อ 38 คือ 48 คือ 49 ไปจั่งซั้นเนาะ เฮาตัดออกเนาะ แต่ว่าเพิ่นฝันเกี่ยวอยู่ เพิ่นฝันว่าเพิ่นฝันเกี่ยวรถคันนี้อีกเนาะ ก็ออกอยู่เรื่อยครับ รถคันนี้เพิ่นว่า เพิ่นบอกให้มาเบิ่งเนาะ ครับ ท่านผู้ชมจงวิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ มื้อนี้ก็มาบอกเพื่อเป็นแนวทางแล้วเนาะ บอกเพื่อเป็นแนวทางแล้ว ขอให้ท่านผู้ชมโชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ ถืกเลขถืกหวยรัฐบาลนำกันงวดวันที่ 1 วันที่ 1 มิถุนาเนาะ วันที่ 1 มิถุนานำกัน ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภเด้อ สวัสดีครับ โชคๆ หมานๆ ครับ